ดูดวงคลับนะครับวันนี้พูดถึงคนเกิดปีฉลู หรือว่าปีวัวนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าคนเกิดปีฉลูนั้นถือว่าเป็นคนที่ว่ามีความเข้มแข็งนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกว่า ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วย คนปีฉลูนั้นเป็นคนเข้มแข็งครับก็ไม่เคยปริปากบ่นแม้ว่าเขาจะต้องแบกรับภาระมากเพียงใดก็ตาม บางครั้งเขาก็ไม่เคยได้รับความช่วยเหลือหรือว่าได้รับการสนับสนุนจากคนอื่นเลยนะ คนปีฉลูเนี่ยมักจะอยู่คนเดียวครับ เขามีเวลาให้กับสังคมเพียงเล็กน้อยแต่เขาก็เป็นคนเข้มแข็ง รู้จักหน้าที่และก็มีความน่าเชื่อถือสูงด้วยคนนี้ ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยทำให้เขาสามารถสร้างความสัมพันธ์กับบ้าน กับทางครอบครัว และทำให้เขาสามารถสร้างความสัมพันธ์กับคนอื่นๆได้อีกด้วยนะครับ เขาจะถนอมชีวิตส่วนตัวของเขาไว้ได้เป็นอย่างดีนะครับ ไม่ชอบเสี่ยงภัยชอบอยู่บ้าน